ก็มีคนถามยายมองเข้ามาว่ายายมองเจ้าคือปลูกผักในตะกร้าแล้วก็ในวงบ่อซีเมนต์มันคืองามแท้ เจ้ามีเคล็ดลับอิหยังบอกข้อยแหน่หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี เก่ายายมองก็สิรู้เนาะว่ายายมองสิใช้แค่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้อง แล้วก็ยายมองก็เฮ็ดจุลินทรีย์อื่นๆไว้นำเด้จุลินทรีย์นมสด จุลินทรีย์ไข่ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว จุลินทรีย์หน่อกล้วย ปลีกล้วย แล้วก็ พืชผักอื่นๆที่สามารถเอามาเฮ็ดจุลินทรีย์ได้หรือเอามาหมักได้พี่น้อง แต่ว่า คลิปนี้ยายมองสิพามาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบมีหัวเชื้อเด้อเพราะว่า ยายมองก็เฮ็ดคลิปแบบมีหัวเชื้อกับบ่มีหัวเชื้อลงไปหลายคลิปแล้วเนาะแบบมีหัวเชื้อนี่เขาสิเป็นเร็วพี่น้องเป็นเร็วภายในหนึ่งเดือนเนาะสำหรับคนที่เฮ็ดแบบบ่มีหัวเชื้อน่ะ กว่าเขาสีแดงเป็นสีแดงนี่บางคนก็เดือนครึ่งบางคนก็สองเดือนเนาะ แล้วแต่ว่าผู้ใดมือโปรมือใหม่ <laughs> นี่พี่น้องเฮาก็เอาไข่ไก่มาตอกใส่ขวดเนาะเพราะว่ายายมองมักเอาใส่ขวดแล้วก็เขย่าแล้วก็ยายมองสิใส่น้ำปลานำเด้อจ้ะผู้ใดมีผงชูรสปลาแดกน้ำปลากะปิอิหยังก็ใส่ไปได้จ้ะพี่น้องผู้ใดสิใส่ไข่อย่างเดียวก็ใส่ไปได้ แล้วก็เฮาใส่ขวดไว้เพราะว่ายายมองขี้คร้านต่อในถ้วยเนาะเฮาก็เขย่าเขย่าเขย่า อันส่วน ขวดที่มีน้ำสีใสๆนี่คือยายมองก็ เอาน้ำมาใส่ลงไปในขวดให้มันเหลือช่องว่างไว้พี่น้องเพราะว่าเฮาสิได้เติมหัวเชื้อลงนี่ที่ที่เห็นอยู่นี่คือยายมองเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดก็ไข่ที่เฮาผสมกับน้ำปลานี่หนึ่งช้อนโต๊ะเอาลงหนึ่งขวดหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งขวดพี่น้องเสร็จแล้วเฮาก็ปิดฝาเขย่าเขย่าเสร็จแล้วเฮาก็เอาไปวางในแดดที่รำไรเนาะ นั่นล่ะถ้าแม่น อ่าหนึ่งอาทิตย์แรก พวกเฮาก็มาเขย่าขวดแบบนี้พี่น้องผู้ใดบ่มีเวลาก็บ่ต้องเขย่าก็ได้แล้วก็ ตากแดดไว้ก็ได้หรือตากในที่ที่เป็นร่มรำไรไว้ก็ได้พี่น้องเพราะว่า อ่าจุลินทรีย์อะ เขาโดนแดดแห้งหลายมันก็บ่ดีเนาะเขาก็สิตายพอครบหนึ่งเดือนเขาเป็นสีแดงเขาก็เอามาผสมน้ำแล้วก็รด พืชผักสวนครัวเฮาพี่น้อง อันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เขาสิเฮ็ดให้รากเดินดีเฮ็ดให้ใบใหญ่ใบงามพี่น้องแล้วก็ พอรากเดินดีแล้วลำต้นเขาแข็งแรงเขาก็สิส่งไปหาใบเนาะก็สิงามเด้จ้ะพี่น้อง ปลูกอิหยังก็งามเนี่ยการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์บ่มีผิดบ่มีถูกพี่น้องมันสิมีสูตรไผสูตรมันเนาะแล้วแต่ความขยันของแต่ละคน คือยายมองเฮ็ด อ่า เกษตรนี่เฮ็ดแบบคนขี้คร้านเฮ็ดแบบคนบ่มีเวลาเอาง่ายๆพี่น้อง เพราะว่าเรามีหลายอย่างต้องเฮ็ดเนาะบ่แม่นว่าปลูกผักอย่างเดียวยายมองก็มีสวนต้องเฮ็ดต้องปลูกต้นไม้ปลูกหลายๆอย่างในสวนพี่น้อง แต่ว่าผักยายมองมักปลูกในกระถางดูแลง่าย